สวัสดีครับ สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็พามาแอบส่องตั๊กแตนคือเก่าแล้วครับ ตั๊กแตนที่เลี้ยงไว้นี่แหละครับ ตอนนี้ก็คือผมเพิ่งเอาหญ้าให้เขานะครับ ตอนค่ำนี่ครับ เขาก็เริ่มมากินหญ้ากันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่กันในสภาพแบบนี้เลยนะครับ กำลังกินนะครับ ตัวกินกินนะครับ ตัวจับจับนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ อันนี้คอกนี้จะเป็นสายพันธุ์บ้านๆนะครับ ปนเปกันระหว่างปาตังกาโมไทย อีข้าวเจ้า อีโมเอนะครับ อีปีกแดง อีง่าว หรือปาตังกาโมจีนก็มีนะครับ อยู่ในนี้เป็นผสมปนเปกันนะครับ นี่ครับ บางตัวก็จับคู่ครับ อีง่าวก็มี เห็นบ่ครับ นี่ครับ อีลายเสือนะครับ อีลายเสือ น้องก็กำลังกินหญ้ากันนะครับ ซึ่งปาตังกานะครับ คอกนี้เป็นคอกที่ผสมปนเปนะครับ เป็นคอกผสมสายพันธุ์พื้นบ้านนะครับ จะเลี้ยงรวมๆกันเลยนะครับ คอกนี้นะครับ ก็สิประมาณนี้เลย เห็นบ่ครับ น้องก็กำลังกินนะครับ ปาตังกาโมจีนก็กำลังเริ่มจับคู่นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ เขากำลังกินหญ้ากันแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เขามาครับ เอาต้นลำห่างมาให้เขาครับ มื้อนี้ เห็นบ่ครับ น้องกำลังเซาต้นลำห่างอยู่นะครับ นี่ครับ อีข้าวเจ้านะครับ หญ้าตั้งไว้ให้เขาเลยนะครับ ครับ เขาก็เริ่มกินกันแบบนี้แล้วครับ เริ่มกินหญ้า เริ่ม นั่น เห็นบ่ครับ มันอยู่รับกันหลายสายพันธุ์นะครับ มันเริ่มผสมข้ามสายพันธุ์แล้วครับ เห็นบ่ อีข้าวเจ้านะครับ ตัวเมียเป็นข้าวเจ้า ตัวผู้เป็นปาตังกาโมจีนนะครับ อยู่ในคอกนี่ก็มีหลายรุ่นนะครับ มีทั้งตัวโล้นนะครับ เนี่ย ทั้งตัวโล้น ทั้งตัวเต็มวัยแล้วนะครับ นี่เขาจะผสมกันอยู่จั่งซี้เลยนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งครับพี่น้อง คอกที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ อยู่นี่มีหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ครับ อีกคอกหนึ่งก็จะเป็นคอกอีคอขีดนะครับ นี่ครับ เขาก็กำลังกินหญ้าคือกันนะครับ เป็นสายพันธุ์ไทยนะครับ สายพันธุ์บ้านๆเฮาของแท้เลยนะครับ นี่ครับ อีคอขีดนะครับ นะครับ ซึ่งตอนนี้น้องก็กำลังกินคือกันนะครับ ผมเพิ่งเอาหญ้าให้เขานะครับ เบิ่งครับ เขาก็อยู่กันซี้ตอนครับ ตอนคืนคือยัง ผมจะตั้งหญ้าให้เขานี่คือจั่งสภาพที่เขาอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ซุมนี้เขาเคยกินหญ้าแบบหญ้าตั้งกอนะครับ บ่เคยกินนอนนะครับ ผมก็เลยตั้งหญ้าให้เขา ให้มันมีเลียนแบบธรรมชาติหลายๆนะครับ ให้มันคือธรรมชาตินะครับ จะเปลี่ยนหญ้าให้เขาตลอดนะครับ ถ้าเปลี่ยนปั๊บเขาก็จะมากินจั่งซี้แหละครับ เห็นบ่ครับ เขาก็จะจับอยู่กันเต็มเลยนะครับ นี่ครับ นะครับ สำหรับบางส่วนก็น้องก็กำลังวางไข่นะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เนี่ย ตัวนี้ก็กำลังวางไข่นะครับ ตัวนี้ก็กำลังวางไข่คือกันนะครับ นะครับ อยู่ในถาดนี่ก็วางไข่อยู่ตอนนี้ก็สามสี่ตัวนะครับ ซิงน้องก็กำลังวางไข่ครับ เขาจะใส่ก้นทิ่มลงไปในดินเลยนะครับ ก็สิเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทิ่มก้นลงไปในดิน แล้วเขาก็วางไข่ใส่นี่แหละครับ มา เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะครับ เป็นคอกปาตังกาโมจีนนะครับ ไปเบิ่งกันครับ